กราบสวัสดีครับป้าตุ๋ยกราบสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับแม่ตุ้ย
ครับคุณแม่ตุ๋
ะคุณแม่
ครับสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ
ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ยังงวดก่อนนี่ได้หนึ่งสี่หกตรงๆเลยบ่
ตรงเดี๋ยวตั้งสามตู้
โอ
ถ้ามันถ้าถือสิบสี่สี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
อันสี่หกหกสี่บริบ่หลายตู้ดิตัวนั้น
อืม
พวกนี้ก็บอกบอกอันบอกถูกแล้วปักน้องมา มันมันบ่ายแม่แล้วพวกมาได้ให้แม่แล้วว่า แม่คือฝันบานดวงตาแล้วมาเฮือนมาแต่มาเฮือนวันนี้ แล้วเราว่าเฮือนแล้วเรายืนน้ำรถแล้วนั้นมาว่าหวยเฮือนบ่งาม แต่ว่ามีสามคน มีสามคนมานำเพิ่นมีนี่นำมีเพิ่นนำ
มานำ มานำหลวงพ่อนั่น
เออ แต่ว่าเพราะว่ามันสิเด็กหน่อยเด็กไงบ่แต่ว่าสามมันมีอยู่แล้วอยู่เฮือนแม่นบ่
ครับ
มากับสามคนบ่ได้มีผู้นางได้มีแต่ผู้ยืนบัดนี้ อาจารย์นั่นว่าโอ้ยว่าแต่เฮือนบ่งามเฮือนทาสีใหม่เด้อบัดนี้ซื้อสีมาทาให้ใหม่แต่ให้บ่อามทาใหม่บัดสีมันบ่งามมันรูปแล้วสีเขียวนั่น
พระอาจารย์นั่นซื้อสีมาให้ป้าตุ๋ย
อยู่เฮือน เออว่าสิซื้อ
สิให้ท่าบ้านใหม่
เออ ระบา
อืม
ซื้ออันสีมาให้หมออามทาว่าซั่นให้ร้านนั่นน่ะ
แสดงว่า แสดงว่าป้าตุ๋ยมีมีโชคก็ได้นี่
ก่อนก่อนก็มีโชว์ก็บานเนี่ยก่อนครับที่ว่า
บาทไม่ซิว
เมทิวนะหนึ่งสี่หกมาครับบ้านเลขที่เพิ่น
อืม อืมนี่นะมันสิมา
โอ้งวดก่อนนี่ก็ได้หนึ่งสี่หกนี่
ในบ้านเนี่ยในบ้านเลขที่หนึ่งสี่หกแมน
ไหล
หนึ่งสี่หกหรือหกหนึ่งสี่
บ้านเมทิว
นั่นล่ะไหลอยู่
อืม
บ้านหนึ่งแมนแบบเกี่ยวกับบ้านเมทิว
ไหลอยู่
บ้านเลขที่เรา
หวดอันหวดมันออกอันเจ็ด อย่างเจ็ดสองนั่นมันเจ็ดอย่าง กลางกระไดลอตเตอรี่กระได
โอ้
ลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งลางได้ใบ
โอ้หลายหลายหลายงวดที่ติดต่อกันมาเนี่ย
ถือทั้งลอตเตอรี่
เออ
ครับ
มันได้เลขท้ายสองตัว
ติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
มันสามหวดกับ
เอาเอา งวดงวดนี้อัน
หวดที่มันสาม
อันพระมาองค์หนึ่งแล้วก็เน้นสามบ่ครับรวมกัน
เออนี่สองสามกับเพิ่น
โอ้เน้นสอง โอ้ครับครับครับ
สามหมูนี่สอง
วัดก็มีเด็กบาทอยู่สามพอแห้ง
บ้านเลขที่ตัวไหนครับ
หนึ่งหกสาม
บ้านเลขที่หนึ่งหกสามเขียนไว้นะครับแอดมิน
โอ้
สี่หนึ่งหกสาม
นี่สองพระหนึ่ง
มันก็ว่าสามแล้วเนาะ
ครับ
อื
เออ มาน้ำเพิ่นพอพอกะมาว่ามีผู้รักเนาะไม่แต่ผู้ยืนมาแล้วแน่คือเจ้าเฮือน
ม ครับ
แน่แต่กี่เด็กบาทมันติดอยู่หันวันนี้เลยเอาออกมาหุ่นท่า
อืม
อันยามก็มาส่งของน่ะก็จังหูจัก
ครับ
โอ้
เขาเอาเขาในตู้หันบ้านนี้ไอ้จอยมันถือมาเฮ็ดไป
ยังไม่
มันเป็นสีงามเขามาส่งของน่ะมันบ่เห็นมันฝากเข้าเจ้าไว้มันยากอันนี้มากเขากระปอนกระตูหัน มานี่แล้วอันนี้ขี่รถมาเนาะขี่มารถกับรถนี่ดารถปิกอัพเฮานี่ดาขี่มาแล้วก็ไปยืนอยู่ว่าเอ้าเพื่อนหมออามมันคือบ่งามแท้ว่าซั่น
ครับ
อันซื้อสีมาทาใหม่เนาะไม่ตุ้ยบ่ซั่นละบ่า
อ๋อมันคุยกับป้าตุ๋ย
เออ
อืม
ให้ซื้อสีเดี๋ยวสิซื้อสีมาให้หมออามทาว่าซั่นละบ่า
ครับ
เอาพ่นใหม่มันเป็นสีเขียวเนาะเฮือนมันมันรูปเดี๋ยวสีมันน่ะ
อื
เอาว่าเจ้าสีแดงบ่ละบ่า
ม โอ้ย
เอาเจ้าว่าอหย่างสีแดงบ่ซั่นมันก็งามตัวละว่าจังซี่
อืม
แล้วก็ขี่รถตอนนั้นออกมาออกไปทางตลาด
ก็จะให้บ้านแม่ตุ้ยเป็นสีแดงครับเอาสีแดงในท่า
เออ จักสิเป็นจัง
ผมก็บ้านเลข
เพิ่
ไดล่ะ
ที่
นบอกเลขบ่ครับพระนั่นเพิ่นบอกเลขบ่เพิ่นมานะครับ
บ่มีแต่ว่าเท่านั้นล่ะมีแต่แนมคือแต่เฮือน
ฝันว่าได้ทาสีบ้านเกี่ยว
บ้าน
อืม
กับบ้านเลขที่
มีแต่ทาสีบ้านนี่ล่ะ
เกี่ยวกับบ้านเลขที่
ค่ะ
คันถามเป็นแปลเอากับพระล่ะครับพ่อเทือง
เออ
แต่ก็พระ พระก็เป็นแปดแล้ว
เออแล้ว
ครับ
ครับ
เน้น
แปด
ก็คิดว่าจัง
สอง
เห็น
ซั่นเนาะ
<laughs> ตอนที่เขาเอาไป
แปดเณรสอง
รวมกันเป็นสาม
ครับ
รวมกันก็เป็นสาม
เป็นสาม
มันเป็นจังไดแล้ว
สาม
มันบ่ฮู้ไปบ่หา
กับบัต กับบ้านเลขที่น้ำเนาะครับเนาะบ้านเลขที่หนึ่งหกสามที่เพิ่นเพิ่นก็บอกให้ท่าสีแดงเนาะหนึ่งหก
อืมมันบ่ฮู้ ตัวน่ะ
แต่ว่าสรุปแล้ว
สามเนี่ย
กลุ่มเฮือนประตุ้ยก็ได้ท่าสีแดงอีหลีเพิ่นซื้อมาอีหลี
บ่คันได้มันบ่คันได้ซื้อมันหูเมื่อ
บ่ในความฝันน่ะแหม
ความฝัน
ก่อน
อ๋อ
เออ
โอ้
มันหูเมื่อก่อน
เอาแปดสองสามนำนะครับ
บ้านนี้ไก่ไก่มันก็ขันติล่ะบัดฟังแตะไก่มันขันไก่ขันแล้วก็ลูกโดดตีสี่
อันนี้คนจะแก่งอย่างนี้
มันเป็นจังซั่นไหนบ่ได้ฝันเลยนี่
อันนี้คนจะแกล้ง
โอ้
มันบ่ได้ฝันหลายเทื่อดอกฝันเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยฝันไป
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นสิเพิ่นสีใส่แต่เฮือนบอก
ลงมือซ้ำมือ
ที่เป็น
ง่ายๆซะเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
เออแล้วขี่รถไป บ่ได้บอกเด็กเอาของเด็กบ้านมันก็อยู่แต่นอกไปแล้วก็ขี่กายมันสินะว่าเอ้าเฮือนซะมาบ่งามแต่ว่าซั่นรูปแล้วสีเก่าว่าซั่นซื้อเอาสีใหม่มาทาหน่อยอามทาบัดตกกะว่า
ครับ อืม อ๋อ
โดยขะน้อยกะบางสิอยู่กะว่าอยู่
ก็ได้ว่าอยู่
เนี่ยว่าอยู่โดยขะน้อยว่าซั่นพ่อใหญ่แล้วว่าเฮ้ยดีเสียเด้อได้
ครับผม หูเมื่อเลย
เฮ็ดจังไดก็หูเมือนตัวก็ลูกก็ตัว
โอ้ครับผมครับ
ก็ถึงเวลาลูกก็ลูกเนาะปัตตาตีสี่ก็พากันลูก
บ้านเลขที่ประตุ้ยตัวใดบ่ครับบอกให้ เอฟซี เพิ่นได้ฟังอีกแหน่ครั้งหนึ่ง
ยังมา หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
เออ
ส่วนตัวประตุ้ยเองมักบ่เลขหนึ่งหกสามหรือว่ามีตัวเลขที่ประตุ้ยชื่นชอบอยู่แล้ว
มักอยู่หวดมาหันกระสือรถตะดิ
อืมหมอที่หันก็ถือรถ
ก็ฝันเกี่ยวฝันมาหันมันบ่ออกการสิออกหวดนี่บ่จัก
อืม
มันก็ฝันแมนอยู่ แต่ว่ามันเอาบ่เป็นก็เด้อฝันว่าเขาเจ้าหามโลงมาหามโลงมาเป็นหยังเจ้าขึ้นแต่เฮือนคอย
ครับ งวดหนึ่งหัน
หามโลกมาก
เอ อหวดมาหันก็คือปาวันสิออกเด็กบาทก็ไปซื้อใบลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
บ้านเลขที่
มันพันบ่ออก
ตัวใดล่ะครับหามหามลงขึ้นแต่กี้
มันก็ออกสิบสี่นั่นติ
งวดก่อน โอ้สี่หนึ่งหันครับ
เอ
โล่งกับสี่
อทีดึงมังหัน
เออลงลงลงสี่
ฮัก เออกระเปะ
แม่น
ลงอันหนึ่ง
เปะให้ไอ้ไอ้ฟังแล้วว่าแม่นมันสิเป็นศูนย์สี่บ่บางสันใหญ่นั่นนะว่า
ครับ
อืม
เอาเอาเดี๋ยวจังสิครับพ่อเทืองให้คุณแม่แปลพระให้นะครับคุณแม่
เปะพระมันจะไหนแล้ว
พระ
ฝันเห็นดอกตะเกามันมีแตะแปดได้
สามองค์นี่ แปดกับหยังครับเป็นเลขสอง
แปดจักแปดอิหยังแล้วบ่ฮู้จักมันสิเป็นแปดอิหยังเนาะ
แปดหยังครับคุณแม่ แปดหยังครับแปดหยัง
มันสิแปดอิหยัง ก็แปลว่าถูก
สองไอ้นี่สองบ่
เออมันสิเป็นเป็น
นี่สอง
นี่สองครับ
จังสันซะบ่
เป็นจังไดครับคุณแม่
มันสิเป็นจังสันซะบ่ดี
เอาถือให้เพิ่นเบิ่งหนะครับตามที่เบาแอมเราตรงเขียนให้ครับถือให้นะครับ
เออมันสิเป็นจังซี่แล้วดิ
บ่ได้เขียน
เอาหงายขึ้น
นี่ล่ะ
งวด
มาหงายขึ้นมาครับ หงายขึ้นมาครับ
ง่ายคือจังไดง่ายจังสิบ่
แมนเอาเอ่อยกขึ้นอีกป้า
อันนี้
มันจะเบิ่งบ้านเลขที่ครับอัน
อ่า
บ่ได้เขียนงวดใส่
บ้านเลขที่หนึ่งหกสามงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
มันสิไปจัง ซี่
พระนี่ก็แปดพระสององค์ครับร่วมกับนี่แหละก็เป็นสาม
ก็สิ
กับแปดสองสามเนาะครับพ่อเที่ยง
แมน
มันสิเป็นจั่งซั้นบ่จัก
ครับบ่าวเที่ยครับผมทองมี
แมน
มันสิไปจั่ง
สามดาว
ครับมีมีอยู่บ้านเลข
ค่ะ
คือมันสิเป็น
ที่แล้วก็ พระกับเณรครับ
แปด
ครับ
แปดสามหกไป
แปดสามหก
เป็นจังได
แปดสามหกมาจากไหนอีกวะ
เป็นจังไดว่าแปดสามหกปะตุ้ย
จักมันคิดป่ามันคิด
โอ้คือเอาเขียนเขียนเขียนใจเขียนใจครับ
เอามาเขียนใส่เนี่ยค่ะเพิ่มเติมนะคะเนาะ
เพิ่มเติมกัน
มันคิดไปวะ
อ๋อปะตุ้ยคิดว่ามันอาจจะเป็นแปดสามหก
ครับ
คิดไปวะ
มันเป็นจังไดพระนี่
เอาแปดสาม
พระนี่คิดว่ามันเป็นมันแปดแปดแปดเออ
เป็น เป็นแปด
เป็นแปดอะบาทนี่อัน
โอ้จับใส่กับบ้านเลขที่
แม่นก็คือวันที่แปดสาม
นี่ล่ะ มันสิเป็นแปดสามหกนี่ล่ะเลขนั่นมันสิไป
อืมแปดสามหก
ครับ
เพราะว่าบ้านเลขที่เป็นหนึ่งหกสามเนาะ
เออ
หกสาม
ครับ
เออ
แม่น
เออแต่มันก็ใกล้เคียงกันเป็นเลขผิดกันแต่
ใกล้เคียงก็
เออ
ว่าหนึ่งกับแปดได้ครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่
จากบ้านเลขที่หนึ่งหกสามเป็นแปดสามหก
แม่นอยู่ มันก็เป็นไปจั่งซั้นก็ได้
เพราะว่ามี
ครับ
เนาะ
มีน้ำพระเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับพ่อเที่ยงอ่ะครับถือเลยครับ
มันแต่เราก็มาเข้า
แปดสามหกที่บ่ครับคุณแม่
ว่าจั่งซั้นแหล้วคิดว่าได้
คิดว่า
<laughs>
แปดสามหกนี่ปกติเป็นคนแปลครับท่านผู้ชมแต่ว่าแปดสองสามนี่แอดมิน
ครับ
กลุ่มแอดมินแปลให้เนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพระกับน้ำแปด
แม่นอยู่
มากับเน้นสององค์ก็เป็นสามก็เลยแปลแปลให้เป็นแปดสองสาม
ก็คิดไปจั่งซั้นเนาะ
เอา จังสี่แม่นบ่ปะปะตุ้ยเนาะ
แม่นอยู่
อ๋อ
ครับผม
ถ้าสองตัวนี่ปะตุ้ยให้ตัดตัวไหน
หือ
เลขสองตัวสิให้ตัดเอาตัวไหน
จั่งว่าเด้อตัดก็ได้
ตัดออกจากบ้านเลขที่บ่หรือตัดออกจากตัวไหน
ว่าแต่ว่าหั้นมั่นใจว่าอั่นมันสิมาเลขบ้านเลขที่แหม
บ้านเลขที่มั่นใจบ้านเลขที่แม่นบ่
อืมมัน
ก็คือ
นี่ล่ะหวดสองมันสิมามันฝันจั่งซั้นล่ะมันก็มาหวดสองออกเลยจั่งซั้น
ครับผมก็แสดงว่าปะตุ้ยคันสองตัวนี้ปะตุ้ยก็สิมั่นใจหกสามสามหกแม่นบ่
อืม แม่นอยู่ก็ว่าสิซื้อตัวนี้แหล้ว
ครับผม
ครับผม
คิดว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
เอา ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เออ ลองไปคิดเบิ่ง
มันก็มีเลขอยู่บ่หลายชุดดอกครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่
ถ้าบ้านเลขที่มันก็หนึ่งหกสามปะตุ้ยตีให้ก็คือแปดสามหก
ครับ
ต่อแปดสองสามนี่เป็นแอดมินตีให้
ก็แปลไป
ครับผม
ก็แปลไปจั่ง
ครับผมเนาะ
ครับ
ซั้นแหล้ว
ท่านผู้ชมชื่นชอบชุดใดตัวใดก็ลองไปพิจารณาเอง
แม่นอยู่
กลุ่มแอดมินเองก็มาแค่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางนะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมเนาะไปมากะจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณป้าตุ๋ยครับผม
อืม
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณหลายๆเด้
ะคุณแม่ตุ้ยขอบคุณ
ับขอบคุณ
อที่แบ่งปันตัวเล
ค่ะ
ครับคุณ
ขกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องดาด้าชาแนล
สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
สองครับผมเนาะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ